ทำสมาธิกับคุณธรรม เป็นอิสระ เป็นเหมือนกับนก ฉันโบยบิน แผ่นฟ้ากว้างคือบ้านของฉัน จิตใจของฉันไม่ติดยึดอยู่กับสิ่งไหน หรือผู้ใด หัวใจของฉันเป็นอิสระ จิตสำนึกของฉันกระจ่างชัด นั่งอยู่ในท่าที่สบาย พักสายตา ผ่อนคลายลมหายใจ และผ่อนคลายร่างกาย หายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยลมหายใจออกไปยาวๆ แต่ละครั้งของการหายใจเข้า ฉันปลดปล่อยตนเองจากสิ่งผูกมัดบางประการ และปล่อยการยึดมั่นกับบางสิ่งออกไปกับลมหายใจออก หายใจเข้า ฉันเบาสบาย หายใจออก ฉันปล่อยความหนักใจออกไป หายใจเข้า ฉันเป็นอิสระ หายใจออก ฉันปล่อยวางจากพันธะบางอย่าง รู้สึกถึงอิสรภาพกับทุกลมหายใจเข้าออกของตนเอง รู้สึกถึงความเบาสบายที่มากขึ้น มากขึ้น มองเห็นภาพตัวเราเอง เป็นเหมือนกับนกที่เสรี นกที่โบยบินอย่างเป็นอิสระ ในผืนฟ้าที่กว้างไกล และไร้ขีดจำกัด ฉันไม่ได้ถูกผูกมัดเอาไว้ด้วยอะไร ไม่มีสิ่งใดที่จะดึงรั้งฉันเอาไว้ ฉันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยความคาดหวัง ความปรารถนา หรือความต้องการใดๆ รู้สึกถึงอิสรภาพนั้นของตนเอง อิสรภาพที่ฉันจะเป็นตัวฉันเอง เป็นตัวตนของฉันที่จริงแท้ และคงอยู่เป็นนิรันดร์มองเห็นภาพของตัวเราเองที่โบยบิน มองเห็นภาพแผ่นฟ้าที่เป็นเหมือนกับบ้านของฉัน ฉันเป็นอิสระที่จะไปได้ทั่วทุกที่ที่หัวใจของฉันปรารถนา จิตใจของฉันเบาสบาย ไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งใด หรือกับผู้ใด สูดอากาศของอิสรภาพนั้นเข้าไป รับรู้ถึงความรู้สึกของการเป็นอิสระนั้น ดื่มด่ำอยู่กับความรู้สึกนั้น รู้สึก ถึงความเบาสบาย ที่เพิ่มมากขึ้น ฉัน เป็นอิสระ เบาสบาย และไร้ขีดจำกัด ไม่ถูกผูกมัด ด้วยสิ่งใดๆ ดื่มด่ำ และเป็นสุข กับอิสรภาพนี้ รู้สึก ถึงอิสรภาพ ในทุกลมหายใจเข้าออก และในวันนี้ เพียงแต่ยืนยัน กับตนเอง ฉัน เป็นอิสระ ฉัน เป็นอิสระ และฉันพร้อม ที่จะทะยานเหนือขึ้นไป จากขีดจำกัดทั้งปวง ฉัน เป็นอิสระ และฉันพร้อม ที่จะทะยานขึ้นไปอยู่เหนือขีดจำกัดทั้งหมด ฉัน เป็นอิสระ และฉันพร้อมแล้ว ที่จะทะยานขึ้นไป เหนือขีดจำกัดทั้งหมด